ที่มาช่วงไม่มีคนแล้วก็แบบ
สวยมาก
ค่ะ
จุดเด่นหรือความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่ต้องกราบไหว้และต้องทำเลยถ้าเกิดมาวัดนี้
ตัวนี้ก็คือ ตรงตัวพระธาตุนะคะจะมีอายุรวมๆก็เกือบ600ปีแล้วนะคะแล้วก็ข้างในจะเป็นบรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าไว้นะคะแล้วก็ จะมีจุดชมวิว
อืม
ข้างบนที่สวยงามตรงนี้ก็จะมองได้เกือบ180องศานะคะก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวก็จะมองเห็นทุ่งนาแบบสีเหลืองทองอะค่ะค่ะ
อืม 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 อืมค่ะๆโอเคขอบคุณมากเลยนะ
อืม
วันนี้พามา วัดพระธาตุนะ จอมสวนป่าจอมกิติบอกเลยวัดสวยเงียบสงบทางขึ้นนี่อาจจะแบบเหมือนชันๆนะแต่จริงๆแล้วดีมากและที่สำคัญ ห้องน้ำแบบดีมากห้องน้ำโยมคือแบบสะอาดขอให้ทุกคนช่วยกันนะรักษาความสะอาดนะมันก็จะอยู่ได้ดีที่จอดรถก็พอมีอย่างเงี้ยเข้าซองได้แล้วขึ้นมาก็วิวสวยงามน่าเที่ยวจริง ตามไปเที่ยวที่อื่นต่อกันนะจ๊ะ อีกหนึ่งวัดที่เรามาเยี่ยมชมในอำเภอเชียงกลางก็คือวัดหนองแดงนะ ที่เขาเรียกกันว่า โบราณสถาน วิหารไทยลื้อ วัดหนองแดง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านจ้ะ ไปดูสิว่ามันเป็นยังไง วัดละเอียด โบราณสถานวิหารไทยลื้อ เขาบอกว่าสร้างมาเท่าไหร่แล้ว โอ้
2330อ่ะ
ตั้งแต่2,500 2,330ภายในก็จะมีแบบนี้เลย
เอาไหว้พระ
ไหว้สาจ้ะ
เอาแต่กระบวยตักบ่อเงิน
อือฮึ
ก็ส่งลงตรงนี้
อือฮึ
ก็ตักบ่อทองส่งลงตรงนี้
อือฮึ
น้ำจะไหลผ่านตัวปลาไปลงสายยางก็ไปหาบ่อเงินบ่อทอง
อ๋อ
ไม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงนั่นสมัยก่อนนั่นเป็นมีบ่อเงินบ่อทองอยู่ตรงนั้น
อืมเขาก็เลยมีความเชื่อกันแบบนี้
เวลาเราส่งน้ำลงไปก็จะตกงานมันสมัยนี้มันเอาฝังลูกลิมิตเนี่ยเขาจะเอาของดีๆฝังลงไปเนี่ย
อืม อืม
สมัยก่อนนั่นเป็นมีบ่อเงินบ่อทองอยู่ตรงนั้นเราก็ส่งน้ำลงไปหาบ่อเงินบ่อทองเจ้า
จ้ะ จ้าเดี๋ยวหนูลองทำดูนะคะถ้าเกิดผิดยังไงค่อย
เจ้า จ้ะสาธุสาธุสาธุขอให้ท่านทั้งหลายร่มเย็นเป็นสุข
บอกเงิน มาใส่ที่ตรงนี
อย่าเจ็บอย่าไข้อ้ย่ายากอย่าจนร่ำรวยเงินทอง
ก็เอาน้ำจากบ่อทอง
คิดจึงไหนขอความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทินสาธุนะบ่อเงินบ่อทอง
อื ม ที่นี่จัดเป็นมรดกวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน บ้านหนองแดง มีต้นโพโอ้โห ต้นโพพันปี ไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะ เขาเขียนป้ายบอกเลย ยังไม่ได้ตายนะ หมายถึงว่ายังมีแบบใบเขียว ออกมา เป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะ ก็ไหว้พระอุปคุตก่อน แล้วก็มีต้นโพพันปี ต้นเทียนพระพุทธเจ้า แล้วก็พิพิธภัณฑ์ต่างๆ อันนี้คือต้นแบบบ้านไทยลื้อโบราณนะ
นี่
เขาก็จะ
ก็คือชาวไทยหรือโบราณ
นี่ก็คือชาวไทยลื้อโบราณคนหนึ่ง <laughs> เอาเขาเขียนไว้เลยว่าอะไรน่ะ บ้านโบราณนี้คือลงเสาเอกตั้งแต่ อุ้ย
ไม่ใช่ผมต้องทำใหม่แต่ว่าทำเลียนแบบนั่นแหละปี58
เอาแต่เราขึ้นไปดูกันสิว่าข้างบนดูแบบ เป็นยังไง อันนี้ก็คือเรียกว่า
ครัวแค่เนี้ย
แป่นต่องก็คงจะเป็นแบบนั่ง
ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นแล้วนี่เป็นเสาเท้าพญาน่าจะเป็นเสาเอกเนาะ
อืม
อันนี้เรียกว่าเสานางอิง
แถวนางอิง นู่นตรงนี้ที่กินข้าว
อ๋อ มันจะเป็นนั่งกินข้าวกันเนาะ
อืม ที่ปูจา
ตรงนั้น หิ้งปูจาก็คือหิ้งบูชานั่นแหละเราว่า
อืม
ก็คือเขาจะมีไว้ตรงหัวบ้านนี้ หิ้งปูจา ตรงนี้นั่งทานกับข้าวกัน
ก็ นี่
มาก็จะเป็นห้องนอนเขาจะมีแบบนะมียันมงคล มีเตียงต่างมุ้งชุดไทยลื้อ
เออคอมแพคดี ครบได้หมดเลย
แล้วก็มีครัว
มี ห้องนั่งเล่นมีครัว
นี่ก็เป็นภาพรวมของบ้านไทยลื้อโบราณแล้วก็ต่อด้วยอ่ะสะพานบุญ700 ปี เดินไปก็จะมี ทุ่งนา ประมาณนี้ อันนี้ต้นเทียนพระพุทธเจ้าที่ว่าไว้
เอามาเพาะหรือว่าของเทียม
เอาไปเพาะมีดอก
เขาบอกว่าต้นเก่านี้ตายแล้ว
อ๋อต้นนู้นขาย ต้นดั้งเดิม
ต้นดั้งเดิมนะอายุเขามากแล้วเนาะเขาตาย
อันนี้คือต้นใหม่ที่เอามาเพาะ
อันนี้ต้นใหม่ที่เขานี่เขายังหนุ่มอยู่
อืม
อ๋อ นี่คือเทียนอ๋อ
ออกใหม่ออก
แต่นี่คือเทียน
เหมือนเทียนจริงเลยอ่ะ
อันนี้ถ้าแก่เข้าแก่เข้าก็จะเหมือนเทียน
เออแล้วที่อื่นมันไม่เห็นหนูไม่เคยเห็น
อืม
มีที่นี่ที่เดียว
เลยอ่ะ อ๋อทำไมอะคะ
เออ
เพราะ
แปลกเนาะ
เป็นแปลกอะไรอย่างนี้เหรอคะ
นั่นแหละ ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
แล้วนี่อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
กินไม่ได้
พูดถึงเรื่องกินก็หิวขึ้นมาทันที เรามากันที่ร้านเจ๊หนาลาบขมจ้า
ที่โทรมาเมื่อสักครู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะ
เดี๋ยวขอนั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
เรา
วิวดีขนาด สวยเลยอะ
แก้วเดียวนะครับ
ร้านนี้อะไรอร่อยคะ
ร้านนี้ดังต้มขมป่ะ
ร้านนี้เหรอ มียำแข้งกับลวกจิ้ม
ยำแข้งคืออะไรขอโทษค่ะ
เป็นเอ็นแก้วค่ะ จะเป็นแก้วยำแห้งก็ได้
อืม
ยำแห้งอร่อย
อืม
แล้วก็ลาบซ่าก้อย ถ้าคนที่กินดิบนี่สุดยอดเลย
อ๋อ
อ๋อประเทศไทยเรียกสะเดาประเทศลาวเรียกเสลียม
ค่ะ
เสลียม
ผักเสลียม
อ๋อ เสลียมอันนี้ยำแข้งยำแข้งของเด่นของที่นี่แล้วก็อันนี้ลาบขม
ขม ค่ะ ค่ะ
อ๋อโอเค มา ลองกัน มาถึงที่พักแล้วภูกอกโฮมสเตย์หรือก๋วยเตี๋ยว คุณหลิงนี่เอง บอกเลยหลังแรกสวยงาม ตามมาด้วย หลังของเรา แล้วก็ต่อด้วยร้านก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวพาไปดู ชั้นล่างนี่เขาทำใหม่นะ เป็นหนึ่งห้องมีห้องน้ำในตัว ขอชมหน่อยนะจ๊ะ คือวิวแบบเต็มๆอ่ะ สวยงามห้องน้ำนี่แบบโอ้ ว้าวอ่ะ แสนสบายบรรยากาศ นี่มันเจ้าของโฮมสเตย์ในตำนาน พาลูกค้าไปกินกาแฟด้วย มาถึงละสกาดคอฟฟี่ ด้วยความช่วยเหลือของเจ้าของโฮมสเตย์เราก็นั่งกระบะมาจนถึงนะกำลังจะเข้าไปในร้านไปลองดูกันว่า ร้านจะเป็นยังไง น่าทานแค่ไหน ไปจ้ะ ดอยสกาด ชู
และนี่คือที่ทานข้าวเย็นวันนี้ ปิดฉากวันอันแสนยาวนานไปที่ดอยสกาดจ้า